ำถามนางงาม คุณอยากเป็นดาราต้องมีรถแบบไหน อ่ะ ขอเดี๋ยวตอบคำถามนางงาม ถ้าคำถามนางงาม คุณที่เป็นดาราดังต้องมีรถแบบไหน คำถามนางงาม ถ้าคุณเป็นดารา นักแสดงเน็ตไอดอลคุณสามารถไปงานไปรถอะไร ขอคำถามอีกรอบหนึ่งนะคำถามนางงาม คนที่เป็นดาราเน็ตไอดอลคุณมีวิธีการไปทำงานไปรถอะไร รถแบบไหน รถหรูหราอะไร เริ่มตอบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณพ่อค่ะ ตอบว่า เวลามีผู้ดูแล พาไปนาน ไปรถประตูเลื่อน รถเบนซ์สองประตูนั่งได้สองคน รถกระบะแบบสี่ สี่ประตู ก็นั่งได้แบบไหนก็ได้แล้วแต่ คำถามว่าเราจะตอบว่าเราไปรถ รถเบนซ์สี่ประตูค่ะ คำถามนางงามแล้วเราว่าคุณเราไปรถเบนซ์สี่ประตูค่ะ รถเบนซ์สี่ประตูรุ่นไหนก็แล้วแต่ค่ะ ขอบคุณนะคะ